โฉมน้องแพงแพงหลานคนแรกครูสลา ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง หลานคนแรกครูสลา หลานคนแรกครูสลายนโฉมน้องแพงแพง ลูกแม่แพรวา ตายายเห่อหลงหนัก หลังแต่งลูกเขยไม่เอาสินสอด ครูสลาดีใจแรกพบน้องแพงแพง หลานสาวตัวน้อย นักร้องคนดังร่วมยินดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม นายสลาคุณวุฒิ หรือครูสลา ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงและดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง ได้โพสต์ภาพหลานสาวตัวน้อย น้องแพงแพง ผ่านเฟซบุ๊กบ้านครูสลาคุณวุฒิ โดยคุณตาสลาระบุว่า น้องแพงแพง หลานสาวครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลสินแพทย์ คุณแม่แพรวาให้กำเนิดเจ้าตัวเล็ก ด้วยน้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า กรัม ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างมีบรรดานักร้อง และคนดังร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่อง แม้รางวัลบางส่วนจะไม่ได้สลักชื่อครูสลา แต่ก็ยังเป็นชื่อเพื่อนพ้องหรือลูกศิษย์ที่เขาสนับสนุนทั้งหมดคือเครื่องการันตีความสามารถในการประพันธ์เกือบ หนึ่งพัน บทเพลง ที่ส่งลูกศิษย์ให้กลายเป็นศิลปินชื่อดังมาหลายต่อหลายคน ตอนนี้ครูไม่ได้แต่งเพลงเพื่อตัวเอง คิดแค่ว่าเพลงของครูช่วยลูกศิษย์ได้แล้วหรือยัง เพราะปัจจุบันเพลงคือการดูแลชีวิตคนอื่น แต่กว่าความตั้งใจและความฝันจะเดินทางมาถึงจุดนี้ เขาเป็นเพียงศิลปินลูกทุ่ง ที่เลือกเดินบนเส้นทางครู พร้อมหัวใจที่อยากแต่งเพลงให้เก่ง โดยใช้การแต่งกลอนแปด รวมกับความไม่รู้ด้านดนตรีเข้าช่วย จนในที่สุดก็กลายเป็นสลาคุณวุฒิเวอร์ชั่นในปัจจุบัน ความฝันในวัย หกสิบ ของเขาไม่มีอะไรมาก เมื่อได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และแฟนคลับมามากพอ ก็ถึงเวลาส่งต่อความช่วยเหลือให้คนอื่น เพราะนั่นคือสัญญาที่ครูมีต่อลูกศิษย์คนแล้วคนเล่า มันคือความฝันที่อยากทำอะไรให้เป็นประโยชน์ในวันที่มีแรงพอ ตอนนี้ถึงวัยส่งเสริม นอกจากเขียนเพลงเพื่อลูกศิษย์ ครูก็มีที่นาอยู่ที่อุบล หากสร้างอาคารที่เก็บเป็นเราเอาไว้ในนั้น สำหรับคนที่อยากศึกษาชีวิตของครูสลา หรืออยากศึกษาการเขียนเพลงของเราก็ไปที่นั่นได้ เพื่อเรื่องราวของเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคน บทเรียนชีวิตที่ก้าวมาเกินครึ่งศตวรรษ สอนให้เขาไม่ยอมแพ้และเดินหน้าทำตามความฝัน ขณะเดียวกัน บทเรียนของความเป็นครู ก็สอนให้เขามีความสุข เมื่อเห็นความสุขของผู้อื่น และรู้จักรักลูกคนอื่นให้เหมือนรักลูกตัวเอง ถึงจะลาออกจากราชการมานานแล้ว แต่ความเป็นครูไม่มีวันเกษียณ และจะอยู่ต่อไปจนหมดลมหายใจ เป็นครูเพลงที่เก่ง และมีความสามารถสมกับรางวัลศิลปินแห่งชาติจริงๆค่ะ